สวัสดีปีใหม่นะครับ
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผม
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ครับก็ขอให้แฟนบอลของเพจเขียนไม่เลิกครับมีความสุข
มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับจากภัยอันตรายทุกอย่างนะครับ
กับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ มีความสุขกันทั่วหน้าครับ
ขอให้ทุกคนเดินทางแล้วก็เที่ยวกันปลอดภัย
ดื่มอย่างมีสตินะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับรวยๆเฮงๆครับ
ขอให้มั่งมีสีสุขครับ สุขภาพแข็งแรงครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการครับผม
ขอให้มีความสุขทั่วๆหน้าเฮงๆรวยๆครับ
ขอให้เป็นปีที่ดีของแฟนบอลทุกคน และผมก็จะทำหน้าที่ตัวเองเพื่อทีมให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่แฟนบอลคาดหวังไว้ ก็ขอให้แฟนบอลทุกคนมีความสุขมากๆ กับปีใหม่ปีนี้ ขอบคุณครับ
แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์ทีมฟุตบอลมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพด้วยครับ
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน